สามารถบังคับไปแล้วเห็นไหม ไปเดินหน้ากดตรงนี้นะครับ อาร์ สอง ถอยหลังกด แอล สอง ถอยหลัง ครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเชื่อมต่อจอย d8 นะครับเล่นเกม Roblox นะครับ แมป ก็จะมีอยู่สองแมปนะครับเป็นแมปเกมแข่งรถนะครับก็จะชื่อว่า Car Dealer Tycoon นะครับแล้วก็แมปนี้นะครับจะชื่อว่า Driving Empire นะครับผม สองแมปเนี้ยนะครับพอดีลูกค้าจะซื้อไปเล่นเกมแข่งรถนะครับก็เลยสอนเชื่อมต่อนะครับให้ดูนะฮะ อันดับแรกนะครับเราจะต้องเชื่อมต่อจอยก่อนนะครับโดยที่เราจะใช้โหมด X นะครับโดยที่เรากดที่ปุ่ม X นะครับของจอยนะครับค้างนะครับ กดค้างก่อนนะครับอีกนิ้วหนึ่งกดที่ปุ่ม power นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดประมาณสามวิแล้วก็ปล่อยนะครับไฟมันจะกระพริบรัวๆแบบนี้นะฮะจากนั้นให้เราไปที่บลูทูธนะครับไปที่หน้าบลูทูธ กดจับคู่อุปกรณ์ใหม่นะครับ ชื่อสัญญาณจะชื่อว่า BSP-D8 นะครับจะต้องเป็นชื่อสัญญาณนี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้คือจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าไฟมันไม่ติดนะครับผมปิดปิดแสงไฟนะครับก็กด R ดอกซ้ายลงไปแล้วก็กดที่ปุ่ม T นะครับนี่ไฟก็กลับมาแล้วนะครับ เป็นแบบ อาร์ จี บี นะฮะ จากนั้นนะครับพอผมจะปิดนะครับก็กดที่ปุ่ม ตรงนี้นะครับค้างไว้นะครับ power ค้างไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นแล้วนะครับกดค้างรอจนไฟดับนะครับ อันนี้คือการปิดจอยนะครับ พอเรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีชื่อ d8 ค้างอยู่ในเครื่องของเราแล้วนะครับเราไม่ต้องไปกดที่ปุ่ม X และก็ power แล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่ม power หนึ่งทีนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับมันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมฮะ มาเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่เกม Roblox นะครับ แล้วก็ผมจะลองเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ Car Dealer Tycoon นะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะฮะ นี่ ก็ ต้องใช้นิ้วทัชเข้าไปก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ยังยังยังเล่นไม่ได้นะใช้จอยไม่ได้ต้องเข้าไปข้างในนี่เข้าไปแล้วตอนนี้เล่นได้แล้วนะครับก็ โหลด พอมาถึงหน้านี้ก็สามารถใช้จอยบังคับได้แล้วนะครับ ครับก็อันดับแรกเราให้กดที่ปุ่ม Y นะครับ กด Y นะครับเพื่อเลือกเมนูตรงนี้นะครับเราก็เลือกรถนะครับ กด A นะฮะจากนั้นก็เลือก ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกรถปุ๊บ กด A อีกทีขับรถนะครับแล้วก็อ่า สามารถบังคับไปแล้วเห็นไหม เดินหน้า ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังกดเอ้ยเดินหน้ากดตรงนี้นะครับ อาร์ สอง ถอยหลังกด แอล สอง ถอยหลัง หันซ้ายขวาก็ใช้อนาล็อกซ้ายนะครับ มุมมองก็อนาล็อกขวานี่เห็นไหม มันกดลงไปกดอนาล็อกขวาลงไปนะครับมันก็จะก็จะเป็นมุมมองในรถนะฮะ นี่ฮะเป็นจะเป็นมุมมองในรถกดอนาล็อกขวา อีกทีหนึ่งมันก็จะกลับออกมาข้างนอก อนาล็อกกดอนาล็อกซ้ายลงไปจะเป็นบีบแตรนี่ เราลองเล่นดูครับมันจะมีปุ่มบอกตรงนี้ เนี่ยจะมีบอกหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม กด Y อย่างเช่นเราจะเลือกเมนู ฝั่งซ้ายนี่อีกเราก็กด Y เอากดไม่ได้ละ ต้องแล้วกด X ก่อนหรือเปล่า กด Y อ่าต้องออกจากรถก่อนถึงจะเลือกเมนูตรงนี้ได้นะเห็นไหมกด Y แล้วก็เลือกอย่างเช่นไปที่ร้านค้า เราจะซื้ออะไรก็ เราจะซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าเราจะกากบาทตรงนี้เราก็กด B ลองลองเล่นดูนะครับลองเล่นดู นี่กด X อ้าวรถรถ รถไม่สตาร์ทแล้ว อันนี้ผม อ่าสตาร์ทละ นี่พอเล่นได้ปกติครับ อ่าเปลี่ยนมุมมองเข้าไปในรถ โอ้ยมองไม่เห็น พอดีมองผ่านกล้อง ออกมานี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ไม่ยากนะครับ ผมก็กดออกก่อน เดี๋ยวผมจะไปเกมต่อไปนะครับ กดออกแล้วนะครับเกม ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ก็คือ Car Dealer Tycoon นะครับแล้วก็ Driving Empire นะครับก็เหมือนกันนะครับ คือสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ใช้โหมด X Power นะครับ ไม่ใช่โหมด B Power นะครับโหมด B Power จะเล่นไม่ได้ อันนี้ก็เล่นได้ละ เอา นี่กด A อันนี้จะเล่นได้ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับไม่ต้องใช้นิ้วทัชเลย ผมกดที่ Y Y มันจะมีบอกตรงนี้เห็นไหม Y Y เพื่อเลือกรถเหรอ นี่เลือกรถ เอาทำไมรถผม มันไม่เห็นเป็นคันนะ ทำไมรถผมเห็นอย่างนี้ เออเห็นแล้ว เนี่ย เหมือนกันนะเล่นได้เหมือนกัน จะมีแบบดึงคลัตช์ด้วยนะ เอ้ยดึงเบรกมือ กดตรงไหนว่าเบรกมือ เดี๋ยวลองไป กดเล่นๆกันดูนะครับเนี่ยลองกด มันจะมีบอกอยู่เนี่ยเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้บอกใช่ไหม เนี่ยเกมนี้ก็เล่นได้เหมือนกันถอยหลังได้ เดินหน้าได้ โอ้ยกด B ออกนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งสองเกมเนี่ย สามารถเล่นได้นะครับใช้กับจอยได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ รวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ แมปอื่นๆก็เชื่อมต่อแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับมันจะตั้งค่าไม่ยุ่งยากเลยนะครับผม สำหรับการใช้งานก็สำหรับสอนใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับผมสนใจซื้อก็ต่อมาได้นะครับ ตรงลิงก์อยู่ตรง description นะครับผม สวัสดีครับ